อย่างฉากที่เป็นกล้องวงจรปิดที่สำนักงานเนี่ยค่ะ คือฉากนั้นน่ะพี่โต้งค่ะเขาเลือกให้มีแค่ นักแสดง มีตากล้อง แล้วก็มีพี่โต้งจริงพี่โต้งอยู่อีกห้องหนึ่งด้วยนะแล้วก็เลือกที่จะดูในจอปกติเขาจะมีจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆ เพื่อแบบดูในขณะถ่ายทำแต่ว่าพี่โต้งอ่ะเลือกที่จะเอาจอเล็กแค่เนี้ย เล็กแค่เนี้ยแค่เนี้ยอยู่อีกห้องนึงใกล้ๆกับที่แบบมันเป็นหน้าเซตจริง แล้วก็มีตากล้องอีกคนนึงที่คอยควบคุมกล้องอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็มีแค่นักแสดงแค่นั้นเลย ทุกอย่างตอนซ้อมก็คือแบบ safe หมดทุกอย่าง แล้วเขาก็ขึงผ้าดำหมดเลยค่ะ เพื่อไม่ให้คนที่แบบอยู่แถวนั้นแถวกองถ่ายอ่ะได้มองเห็น แค่แบบขึงผ้าดำก็คือไม่มีใครสามารถที่จะเล็ดลอดมองเห็นออกมาได้แล้วไม่พอนะคะเขาให้ทีมงานทุกคนนะคะทุกคนจริงๆนะไปนั่งรออยู่ห้องเดียวกัน ทุกคนเลย ให้นั่งรออยู่ที่อีกห้องหนึ่งที่แยกเอาไว้ให้สำหรับห้องรับรองอะไรเงี้ยไม่ให้ใครออกมาเดินอยู่แถวนั้นเลยอะค่ะไม่มีเลยคือ safe ดีมาก แล้วก็ แม้แต่ทีมเสียงเองที่ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญในตอนที่ถ่ายทำตอนนั้นเนี่ยค่ะเขายังให้เสียงนั่งฟังอยู่ข้างนอกเลยไม่ให้มาดูอะไรเงี้ยไม่ให้ดูเลย แล้วก็มันจะมีอีกฉากหนึ่งที่เป็นฉากที่ โป๊เปลือยใช่ไหมที่แบบว่ามันจะต้องมีฉีกเสื้อฉากนั้นก็คือเหมือนกันเลยค่ะขึงผ้าดำหมดเลยหน้าห้อง แล้วก็มีแค่ตากล้องกับทีมงาน พี่โต้งก็ไม่ได้เข้ามายุ่งเหมือนเดิมเลยค่ะพี่โต้งก็คืออยู่หน้ามอนิเตอร์ แล้วก็ไม่ให้ทีมงานมายืนมุงกันที่หน้ามอนิเตอร์เลยค่ะ แม้แต่ตอนที่ตัดต่อเองหนูได้มีโอกาสไปลงเสียงอะไรเงี้ยไปลงเสียงเพิ่มเติม มันก็จะมีได้เห็นฉากนั้นบ้าง เขาก็ให้ฉากนั้นนะคะเป็นภาพแบบดำไปหมดเลย คือไม่ให้ทีมงานตัดต่อหรือทีมงานทั่วไปได้เห็นฉากนั้นที่มันแบบเยอะมากนักอะไรเงี้ยค่ะ ถือว่า safe ดีมากแล้วก็ทำให้หนูแบบ ทำการแสดงโฟกัสทางด้านการแสดงได้อย่างเต็มที่มากเลย